สวัสดีครับ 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 วันนี้มากองนะครับทุกคน น้อง เราจะพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าเขากำลังถ่ายทำกันอยู่ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 Sound check ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้มากองนะครับ เสียงดังมากลูก โอเค เยี่ยม วันนี้มีซีนเอ่อเอลิส รัน แล้วก็ปัดนะครับ แต่ของแฟมซีนของแฟมมีแค่เมื่อเช้า แต่ว่า อยู่ดูเพื่อนแสดงนะครับ คิดถึง
คลิปโลปัดมาเดินออกใหม่มา
คิดถึงเหมือนกันครับ
มาเดินออกอย่างนี้แบบ หันไปมองเขาเรายังเล่นเขาอยู่เลย
ทุกคนทานข้าวเย็นกันยัง
นะเอาแค่เดินออกใหม่
เราไปเป็นก้างเหรอ
สมมติวางลงสมมติกำลังวางลงปุ๊บ
แน่นอน ไฟหลงไม่มา
action อ่าวางลงวางลงก็แบบยังเล่นต่ออยู่นะอย่าอย่าอย่าเพิ่งทิ้งตัวละครนี้อย่าอย่าเพิ่งทิ้งเพื่อนดิ
สวัสดีครับ ทุกคนทานข้าวกันหรือยังครับ ทานข้าวเย็นกันหรือยัง เมื่อวานได้เจอแป๊บเดียวเอง โอ้ เมื่อวาน เมื่อวาน
ชาร์จ
ยังไม่ทานเลยเนาะ แฟมทานยังครับ
มาผู้อยู่ครบ อ่ะพี่ตาลเซ็นชื่อ อันนี้เป็นกระปุกออมสินพี่
ไปมาฝั่งนู้น
เราต้องจู่ๆเขาคุยคุยงานกันอยู่
อ่ะเซ็นชื่อค่ะ แล้วควรเขียนเลขบัญชีเซ็นชื่อผู้รับเงินแล้วก็เขียนเลขบัญชี
ยังไม่ทานเลยนะครับ แฟมยังไม่ทานข้าวเย็นเลยทานแต่ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงครับ
เงินบัญชีตรงนี้
ฝนตกเปล่า น่าจะตกครับ อีกสักพัก
ไปไหน
อีกสักพักก็น่าจะตกแล้ว เอ็นดูแล้วตารางไลฟ์ชนกอง
อืม
นั่นน่ะสิ
action นะ มาจากนู้นอ่ะเดินเดินมาจาก
ไม่มาไลฟ์แต่วันนี้น่าจะได้ไลฟ์แป๊บเดียวเพราะว่า
วางวางลงแต่อุ้ม
ไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงกันสักพักนะครับ
ใช่ไหม อ่ะเซ็นชื่อ
ฝนตกยกกองไหมเนี่ย
อ่า
ไม่ยกครับ วันนี้ อุ๊ย
อันนี้ไม่เป็นไร
แอบจะบอกว่า เป็นซีน indoor ครับ ไม่ใช่ซีน outdoor ก็เลยแบบว่าไม่ต้องยกกองก็ได้
เมื่อวานยังไม่ได้เมื่อวานเป็นของอาเอจ่ายจ่าย
ได้นอนหรือยัง
อันนี้ของหลอก
หลับ มาถึงก็ถ่ายไปซีนเดียวแล้วก็หลับยาวเลยครับ
เดี๋ยวเอเดี๋ยว เอเข้าไปวันจันทร์อังคารเดี๋ยวถ้าเขาเสร็จแล้วก็คงฝากมาให้
พี่คะ ไม่ได้ spoil นะ ไลฟ์สดครับ <laughs> ไม่ได้ spoil แฟมร้ายหรือดี ดีสิแฟมต้องดีอยู่แล้วสิ พรุ่งนี้ไปไหนเปล่า อ๋อ พรุ่งนี้มีงานเอ่อ Pride Month เดินขบวน Pride Month นะครับ
ปาดบทว่า
เอ่อสำหรับใครที่ อยากมาเจอพวกเราเก้าคน Bad Guy แก๊ง Bad Guy มาเจอกันได้นะครับ มาเจอกันได้ที่สยามครับ หรือใครที่ไม่มาก็ฝากส่งกำลังใจให้ทั้งเก้าคนด้วยนะครับ น้องแฟมไม่เจอนานมาก อืม
ปาดอย่างนี้นะตอนที่เราแบบอ่ะเราหันไปเล่นกับเอลิสอันนั้นดีแล้วอ่ะแต่เราแบบเล่นมากกว่านั้นแบบอ่ะแล้วก็หันไปแล้วก็แบบทำท่าแบบ
สวัสดีครับ ส่งใบลานะพรุ่งนี้ ไม่เป็นไรส่งใจมาก็พอ
ทำท่าชูแบบแบบอะไรอย่างเงี้ย เอาเอามือขึ้นไปได้เลยเอามือขึ้นไปแบบชูได้เลยแบบเออ ได้อย่างเงี้ยอันนี้ดีกว่านะเมื่อกี้
วันนี้เรามาไลฟ์อยู่กับทุกคนแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่ช่วง คิว แอนด์ เอ คำถามในกองใครอยากทราบเรื่องไหน
เอลิสทีเนี้ยได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ว่าเอลิสกับปัดเขาเป็นยังไง
เออ
แฟมจะเป็นคน
ตามไหล่อะไรได้นะเอลิสนะ
ไม่ใช่ spoil สิ
ตามไหล่เล่นคือเราอ่ะเราเรายังไม่ว่าจะมีอะไรเขาแต่ว่าเราเราเราแค่จะก่อกวนเขาเฉยๆนะ
จะเป็นคน เรียกว่าอะไรเล่าให้ฟังดีกว่าว่าบรรยากาศในกองวันนี้เป็นไงบ้าง
ตามไหล่ตามอะไรมือไม้สเปะสปะไปได้นะ
คิดถึงแฟมมากไม่เจอนานเกิน
เหมือน feel ก่อกวนอ่ะ
ก็มีคนไม่มา หยอกเล่น
ใช่ใช่
spoil ไม่ได้ spoil มีแต่คนบอกว่า spoil ไม่ได้ spoil เลยนะ รีวิวหน่อย แซ่บกี่เลเวล เต็มร้อยก็สัก หมื่นเลยครับ เต็มร้อยก็หมื่น คือแซ่บเกิน เดือนหน้ามีไลฟ์อีกแบบนี้อีกเปล่า ยังไม่แน่ใจ ก็น่าจะมีนะครับ ต้องรอติดตาม ดูในเพจ อาร์ เอส ดี จี แฟมแซ่บหรอ สุดๆ ปัดกับรันรักกันนะยังครับ บอกไม่ได้ครับ ต้องไปรอติดตามในซีรีส์ ไปตั้งใจเรียนแบบที่บอกไง ไม่ได้ <laughs> โอเคดีแล้ว ตั้งใจเรียนนะ
เดินมาเข้ามาเดินมาเข้ามา
รีวิวรันหน่อย รันแซบกี่เลเวล
อ่ะ
บอกเลยสุดๆ เมื่อวานใครได้มา งานบวงสรวงไหมครับ วันนี้ทานอะไรครับ ข้าวกองแซบบอ แซบอีหลี ข้าวกองแซบทุกมื้อครับ ตึ๊ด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 ทานตะวันเมื่อวานยังอยู่เปล่า ยังอยู่ครับ เก็บไว้ดีแพรวาไม่ต้องห่วง
หนึ่งปิดหน้าจอ
วันนี้จะได้อยู่ถึงทุ่มยี่สิบ
รับจริงแต่มันหลุดเข้าตรงนี้ได้เข้าตรงนี้ได้เข้าในหลอกย้อนหลังให้น้องหน่อย
นะจ๊ะทุกคน เราไปไปหาแฟมทุกงาน
เข้าอยู่แล้ว
เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่แล้ว
อยู่ฝั่งโน้นลงฝั่งโน้นก่อน
เห็นเห็นกล้องมาแต่ไกลเลยแบบถ่ายรูปแชะแชะแชะ
โอเคแล้วค่อยกลับมามา
เฮ้ย เมื่อวานเห็นได้ลายเซ็นจากเก้าคนด้วยนะเนี่ย
อันนี้แค่เงินหมด เอามาเร็ว
ได้หนังสือนิยาย ยินดีด้วยนะครับ ช่วยด้วยเห็นกล้อง <laughs> เห็นอยู่แล้ว เห็นทุกคนอะ แต่เมื่อวานแฟมรู้สึกว่ากลับมาแฟมยังอยู่ต่อถึงประมาณสองทุ่มเลยอะเมื่อวาน ต้องมา fitting ชุดในการเดินพรุ่งนี้ต่อ
ปิดปิดโทรศัพท์
เขาจับฉลากเปล่าคะ งงได้ไง
เอาที่อ๋อเปล่าเปล่า
ใช่เขาสุ่มชื่อ สุ่มชื่อขึ้นมาเลย แล้วก็ วันเกิดอยากได้อะไร เดี๋ยวเตรียมตั้งแต่เดือนนี้เลย โอ้โห ทุกคนอยากจะบอกว่าใกล้วันเกิดแฟมแล้วนะ วันเกิดแฟมคือวันที่ สิบห้ากรกฎา
เอาใหม่หันมาใหม่ให้กล้องเซ็ตตัวก่อน
คมนี้นะครับทุกคน วันเกิดอยากได้อะไรเหรอ ถ้าบอกว่าอยากได้ทุกคนอยู่ในงานวันเกิดได้ไหมครับ please
บางลายจัด blocking ใหม่
ไม่ ไม่อยากได้อะไรเลย อยากให้แบบว่า อยากให้ทุกคน
ใช่
เป็นกำลังใจให้แฟมในการทำงานก็พอแล้ว
เอาโทรศัพท์ลงเอาโทรศัพท์ลงเอาโทรศัพท์ลงจากหูไปที่ฝั่งนู้น
ชื่นใจ ก็ชื่นใจมากแหละ
โทรศัพท์ลงจากหู แล้วก็เข้าที่เล่มนะ
วันเกิดแฟมแจกทองให้แฟนคลับ อื้อหือ ทองตัวเองยังจะไม่มีอยู่เลย เล็งคาเฟ่ไว้ละ เดี๋ยวส่งไปให้เลือก
นิ่งปัดผมปัดนิดนึง
ยินดีเลยภาวาขอบคุณมากนะ
หน้าซ้าย
เห็นในเพจยังคะ
หน้าซ้ายซ้ายปัด
เห็นในเพจ เพจอะไรครับ ส่งกำลังใจให้เสมอครับ ขอบคุณนะครับ
ดี มาระวังระวัง
มีคนแอบเข้ามาดู เพราะฉะนั้นเราจะเสียงดังไม่ได้นะครับ เห็นในเพจ ไม่รู้ว่าเพจมันมีอะไรอะครับ โดน โดนสอดแนม สปอยแล้วโดนไหม ไม่ได้สปอย
อ่าใจเย็นเข้าที่เจพูดใหม่
บอกว่าไม่ได้สปอย สปอยอะไรก็แค่บอกว่า
นิสัยไม่ดีเลยนะครับผมกำลังคุย ศัพท์อยู่เอ่อจากระดับความเรียกระดับความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง
แค่บอกว่าวันนี้บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเอง บอกตอนไหน เดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอติดตามซีรีส์อยู่ดี ไม่มีทางบอกหรอก เป็นการบังคับครับ หยอกเล่น เด็กกลัวไม้เรียว ก็ไม่ได้ทำความผิดไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหงาไหมครับ ไม่เหงาครับ ไม่เหงา เพราะว่า อยากก็อยากพาไปดูบรรยากาศ นะ
พาร์ท
แต่ก็กลัวโดนโดนว่า เจ้าของ จำตาหวานตัวเองไม่ได้เหรอ ใช่ทุกคน ถ้าใครได้เห็น
อ่าขอ
เออ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดเมื่อวานที่
ขอ medium นะ ประมาณ medium เอ่อเพื่อเพื่อที่จะเด็กมันจะจูบกันแค่เนี้ยนะแล้วเพื่อที่จะออกจากซีนเนี้ยแค่นั้นเองครับ
แบดกายมีเล่นเกมนะครับ คือมันจะมีมี ตาเป็นตาแฟมแต่ว่าแฟมจำตาตัวเองไม่ได้
อ่าขอ cut ตอนท้าย action
นึกว่าตาผู้หญิงตอนแรก
จับ ยกขึ้นอาจูบแล้วจับยกขึ้น
ใครกลัว เอ้ย ใครกล้าว่าแฟมเดี๋ยวไปตีให้
หาเฟรมออก
จบละ ใครกล้าว่าแฟมเดี๋ยวไปตีให้
อ่าซีนต่อไปหน่อย
เอลิสครับ
ไปทีมเอ็ครับทีมเอ็ทีมเอ็ครับต่อนะเราวิ่ง
เอลิสชอบแกล้ง จบละ ถ้าเหงาจะไปอยู่ในใจของแฟมเอง มา มาเลย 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 งั้นเหงา เหงา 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 เหงามาก ให้ตีเอลิส หรือตีบักเจมส์สกอตติดครับ <laughs> เอ่อ ตีเจมส์ครับ เพราะว่าเอลิส ตีเอลิสไม่ได้นะ ห้ามตีเอลิส ส่งกุหลาบ ขอบคุณครับ Why every time I have sweet voice um cause I don't know because I'm a cute boy <laughs> แล้วทำไมไม่กลับบ้าน เพราะว่า เรากำลังรอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่มีเรา เขาจะไม่มีแรงในการทำงานต่อ เป็นตัวปั่นกอง แต่เราจำได้นะตาหวานมีคนเดียว
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ติดฝนไหม หมายถึงเพลงใช่ไหม
เออแป๊บนึงแป๊บนึงไปไหนตีแป๊บนึงแป๊บนึง
You're so cute when you're thinking.
บูมพี่บูม
Oh, thank you so much.
บูม
Thank you so much.
ถ้างั้นตรงเนี้ยพี่พี่ขอนี้ได้ไหมขอตั้งแต่วางโทรศัพท์แป้แล้วหันมาได้ไหม
ส่งกำลังใจเหนือรอกินข้าวเย็นกองพูดมา
ขอบคุณมาก
ส่งกำลังใจหรือรออ๋อหรือ รู้ได้ไงอ่ะ กะจะไม่บอกใครอยู่แล้วนะ จะแอบกินข้าวกองให้อิ่มแล้วก็จะกลับไปนอน ขโมยข้าวกองกินเหรอ ไม่ได้ขโมย หยิบมาเลย How are you doing you doing today? อืม วันนี้ทำอะไรอ่ะ I'm working I'm working about my series. Series name is Bad Guy My Boss.
ยิบโลยิบ โลระวังระวัง
หัวดื้อมากคนนี้ สุดๆอ่ะ
พักก่อนพักก่อน
ใครก็เอาไม่อยู่ หยิบเลยไม่ได้ขโมย ใช่ อ่ะ ก็ถ้าขโมยก็คือต้องแอบย่องไปแต่นี้
พี่พี่พี่บูมพี่บูม ถ้างั้นถ้างั้นเอาจากนี้เลยเดินเข้าไปแล้วคุยกับแป้งหลวมๆคุยกับแป้งหลวมๆเฟรมที่ไหนมา
ก็แค่ทำหน้าแบบ แล้วก็ จุมาเลย I follow you นะ
อ่ะเดี๋ยวขอ
Thank you so much.
ขอแก้ไขไฟนะครับผม
Thank you so much. Where are you from? Open House มสวปีนี้จะเจอแฟนเปล่า
ทีมข้างนอกกดลงเม็ด ปรับเป็นสิบทับสิบเอ็ดเก้านะครับผมเอสสิบเก้านะ
แพรวาจะมา Open House หรอเจออยู่แล้วสิ เรียนอยู่มสวก็ต้องเจออยู่แล้วสิ ถ้าอยากเจอก็ต้องมาเจอที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะจ๊ะ
พักลบกันนะครับ
เอกการแสดง ไอเด็กตัวเล็กๆกองนี้ดื้อหมดเลยไหม ก็ดื้อกันหมดนะยกเว้นแฟม มีแต่คนดื้อๆทั้งนั้นเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีแต่คนดื้อๆทั้งแบบแปดคนแปดคนอะไรเงี้ยมีแต่คนดื้อทั้งนั้นเลยยกเว้นแฟมจริง
ไอ้โดนโดนมาดูสั้นๆให้พี่หน่อยดิไอ้ไอ้ไอ้ลำรังนกมหากาพย์นะ
สวัสดีแฟม สวัสดีครับ เมื่อวานตอนพี่เพิร์ดเตะโคมไฟที่บวงสรวงพังไหม
ฝนมันลงพี่
อืม น่าจะพังนะ ก็น่าจะพังแหละเพราะมันเตะล้มลงไปแล้ว มีคนลักขโมยข้าวกล่องปิดบ้านตัวเอง อืม ก็บอกอยู่ไม่ได้ขโมย หยิบมาเลย
โดนโดนขึ้นมาหาพี่ก่อนแล้วแล้วเอาเบรกมาดูดิ
คือวันเนี้ยจะเล่าอะไรให้ฟังคือ มากองตั้งแต่ ประมาณตีห้าหกโมง ตื่นพอถึงกองก็รีบกินข้าวกันเลย แล้วก็มีซีน ซีนหนึ่ง ซีนใดซีนหนึ่งในซีรีส์ ถ่ายเสร็จปุ๊บ กินต่อ กินกินกิน แล้วก็กินแอบกิน food support ของพี่กาดด้วย เพราะว่า food support ของพี่กาดพี่กาดแบ่งให้น้องๆ น้องคนนี้น่ารักพี่กาดก็เลยแบ่งให้ ไม่ได้แอบกิน แต่พี่กาเป็นคนให้ Live in Thai but can can't speak Thai. Oh okay. เชื่อไหมแพรวามาไปมาสองปีไม่เคยเจอแฟมสักปี ก็เนี่ย ก็เดี๋ยวปีนี้ก็เจอแล้ว แฟมแหละดื้อสุดไม่ แล้วเจมไม่แบ่งเหรอ <laughs> ก็แบ่งเจมก็แบ่งอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านพร้อมเจม เจมก็จะไปส่งอยู่ดี <laughs> จะเจอจริงเปล่าเถอะ เจอสิ เจอ ก็พี่นับปีนี้แฟมก็อยู่ปีสองแล้ว เจออยู่แล้ว เฮ้ย ไม่สิ ไม่เจอ เพราะว่าปีสองไม่ได้เป็นคนจัด
แป๊บนึงเอลิสยื่นหน้ามามากกว่านี้
แพรวาจะได้เจอน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาปีนี้
อะไรอย่างนี้อ่ะ กล้องกล้องบีรับได้แล้วอ่ะทีนี้กล้องนี้มา
Yes, are you university student? Yes.
มือซ้ายอย่าตายมือซ้ายอย่าตายมือซ้าย
แฟมก็แกล้งๆไปเดินอยู่คณะหน่อยอยากเจอ ได้ เดี๋ยวจะกระโดดลงมาชั้นห้า จะได้ได้ซีน จะได้แบบทุกคนจะได้เห็น
ปัดค่อยๆค่อยๆทิ้งตัวไปข้างหลังเอสหลังไปปัดเอสหลังไปนานแล้วนานแล้ว
What's your favorite coffee or drinks?
เล่นต่อดิเล่นต่อดิ
Um, my favorite, my favorite,
เอาใหม่เอา ใหม่เอาใหม่ยกตัวขึ้นมาค่อยๆทิ้งตัวไปเบาๆแค่รู้สึกว่าหัวแตะฟังก่อนแค่รู้สึกว่าหัวแตะผู้ดีก็ก็พอนะค่อยๆทิ้งไปใหม่ขึ้นมาใหม่เล่นพร้อมกล้องดิ
uh, hmm, something sweet.
เดี๋ยวเอามือซ้ายรวบผม ปัดหน่อยผมปัดผมปัดมือขวาปัดข้างหลังข้างหลัง
Everything, something sweet. อ่า นี่นี่นะครับทุกคน
ได้แล้วโอเคขอบคุณมากพี่ภูมิ
จะบอกว่าคนนี้แหละครับชอบแกล้ง
ไป
คนที่ชื่อว่าปัด แล้วอันนี้ก็แอบสปอยนะครับว่าวันนี้เราถ่ายกันอยู่ที่บ้านปัดนะครับ แต่ว่าจะไม่บอกหรอกนะว่าในซีนแต่ละซีนจะเป็นยังไง ทุกคนต้องรอติดตามซีรีส์
โอเคปัดเป็น
ให้ลองฟังเสียง
ใช่ ซีนมันจะใหญ่เกินนะดิ <laughs> อาย อายอยู่นะแฟม ก็ถูกอยู่ คิดหนัก พอกินหมดถูก May I know what's your nickname? My name is Fam F A M. My first name Thanuphat. My last name พ่วงสุวรรณ Fam Thanuphat พ่วงสุวรรณ ทำไมบ้านปัดมีแต่รูปขาวดำแปลกมาก เอาปัดเขาอาจจะชอบสีขาวดำก็ได้ ทำไมจะแปลก ทำไมจะไม่ไม่แปลกล่ะ เอ้ย ทำไมจะ จะพูดว่าอะไรวะ อ่า ทุกคน เราจะแอบกระซิบว่าจะพาทุกคนไปดูซีนข้างล่างนะครับ <coughs> แต่ว่าจะเสียงดังไม่ได้เพราะเราไม่อยากกวนเขาครับ นี่ทุกคน นี่นะครับ แอบไปดูนิดเดียวพอ อันนี้เอลิสนะครับ เอลิสวันนี้เหนื่อยไหมครับ
น้องน้องน้องเขาทำงานกันอยู่น้อง
เขาทำงานอยู่
ทำงานกันอยู่
กลับไปที่เดิมดีกว่าครับ โดนด่า โดนด่ากลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่า ไม่ลงละ อยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วเนาะ ลงไปก็โดนเขาด่า อืม คิดถึงพี่แซค พี่แซคไม่มาวันนี้พี่แซคไม่มีซีน แฟมอยู่กับเจมมากไปเปล่า เริ่มพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ใช่ เพราะว่าเจมมันพูดไม่รู้เรื่อง ใครกล้าด่าหนู เจม ฟ้องเลยเจม ฝนตกไหม เพลงใช่ไหม เมื่อกี้โดนด่าเลยลงไปข้างล่างอะ ไอเราก็ไม่สู้คนด้วยสิ พี่ได้ยินเสียงกาดดังกว่าเจมอีก ตีกาดเลยไหม เอาเลย แต่อย่าบอกว่าแฟมเป็นคนบอกนะ อันนี้เป็นตุ๊กตาของปัด ก็ขโมยมาอีกทีหนึ่ง ทุกอย่างต้องเป็นของฉัน <laughs> ใครว่าแฟมเดี๋ยวให้รางวัล ฮะ อะไรเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรอะ ไม่ดี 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 อย่างนี้ไม่ดี
นั่นน่ะโต๊ะต้องเคลียร์โต๊ะนั้นน่ะ
ข้างล่างฝนตกทุกคน
ไม่ก็นู่นน่ะ
ฝนตกหนักมาก ลมแรงมากเมื่อกี้ผมปลิวเลย
ไม่ก็พื้นน่ะ
น่ารักจังเลยครับ ขอบคุณครับ
เอาวางไว้หน้าตรงนั้นแหละ
เนี่ยฝนตกหนักมากใช่ ในซีรีส์ปัดไม่มีแมวแล้วหรอ
วางก่อน
ในซีรีส์ปัดไม่มีแมวแล้วหรอ ปัดมีแมวไหมอ่ะ
ตกแล้วเหรอครับพี่
ไม่บอก
แต่ลมมาแรงมากเลย
บอกไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนดุ ฝนตกหนักมากก็ติดฝนสิ ใช่ ไม่ติดสิ เพราะว่า ยังต้องถ่ายอีกนาน เดี๋ยวฝนก็น่าจะหยุดแล้ว หรือเปล่า ทุกคนครับเดี๋ยวทุ่มครึ่งเดี๋ยวแฟมจะไปแล้วนะ เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวมาไลฟ์หายคิดถึง เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับทุกคน ใครอยากถามอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ กองวันนี้แบบบรรยากาศกองวันนี้เป็นไงบ้างถามได้เลยนะ แต่จะบอกไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง แฟมติดฝนแต่เราติดแฟมไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ได้นะ
เคลียร์พื้นที่จะได้วางกินข้าว
เคลียร์พื้นที่จะได้วางกินข้าว อึ๊บ
ไปแฟมไปไลฟ์ลูกเดี๋ยวพี่เอกเคลียร์พื้นที่ให้หนูกินข้าว
โอเคครับ
เดี๋ยวใครว่านะใครว่า
เดี๋ยวใครว่านะจะให้พี่จูด่าให้
แฟมลงมานะ อ่ะได้
อันนี้นะครับคือ บรรยากาศในกองตอนนี้นะครับพี่ๆก็ทำงานกันหนักมากนะครับขอโทษครับ นี่ครับ อันนี้ก็กำลังทวนบทกันอยู่ สวัสดีครับ เจมส์คุยกับเขาหน่อย
ใกล้ใกล้แล้วครับ ใกล้ตายแล้วครับวันนี้
ให้ไปดูปัด ปัดปัด คุยคุยกับ
น้อง พี่เทอมดูน้องหน่อยดิ มันมากวนในกองอ่ะพี่
ไปหาพี่เทอมก็ได้ พี่เทอมครับ
แล้วเผื่อว่าแป๊บนึงเผื่อเผื่อผม
แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ครับเราต้องไปกันแล้ว อ่า แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนเพื่อให้ อ่าพี่เทอมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเสยผมก่อนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวว่าไงครับ
อ่าโอเคครับอันนี้ก็คือ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไลฟ์สดไอซ์ครับไอ
ไลฟ์สดเออเหรออ๋ออ๋อดีครับวันนี้แฟมเล่นดีมากแฟม
เอส ดีจีใช่ครับ อ่าโอเคครับ
แฟมคือเล่นดีเลยวันนี้ได้หรอกคือ
คุณมอนี่เอ้ยพูดได้เหรอ
spoil ไปแล้วว่า
<laughs> ไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปแล้วครับแล้วผมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเกะกะเขา นี่ครับบรรยากาศในการนี่ สวัสดีครับ กลับไปอยู่ที่ของเรากันเถอะ เราอยู่นี่ไม่ได้แล้ว อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องบ้านปัดนะครับห้องนอนปัด นี่บรรยากาศที่เมื่อเช้าเราถ่ายกันไป นี่ก็จะมีรูปปัดต่างๆปัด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 เต็มไปหมดเลย ใช่ ขออ่านเม้นต์ก่อน กาดกินหวานมาเหรอดุทำไม นั่นน่ะสิ จะดุทำไมก็ไม่รู้ พี่แฟมเข้ากี่ซีน อยากจะบอกว่านี้หนึ่งซีน <laughs> แต่ว่าเป็นซีนสำคัญนะ พูดแค่ว่า ไม่เอาดีกว่า
พูดได้ก็พูดไปแล้วนี่
Good morning ครับ คุณเอลิส แค่นี้แหละ แต่ว่าวันนี้มากินข้าวกองนั่นแหละ ทำงานทุกวันเลยเหนื่อยแย่เลย ไม่เหนื่อยครับ ชอบ อย่าไป ฮะ อย่าเพิ่งไปนี่เพิ่งมามัวแต่ทำการบ้าน เอา ก็ตั้งใจเรียนก็ดีแล้ว กินข้าวอีกแล้ว แฟมจะกินอีกแล้ว ทำไมอ่ะ ก็ชอบกิน พี่แฟมเข้ากี่ซีน หยอกหยอกหยอกเหมือนไม่มี ที่จะอยู่ <laughs> สงสาร ถูก เอฟ ซี พี่เทอมค่ะ สปอยวันเกิดแฟมเดี๋ยวมีคาเฟ่ ทุกคนเตรียมตัวเลย ว้าว ได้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  ทุกคนเตรียมตัวนะ วันเกิดวันเกิดวันเกิด ขอเก็บเงินก่อน มาหนึ่งซีน อะไรวะ ซีนเช้ากินข้าวสามมื้อถูกต้องครับ
นี่วันนี้ข้าวกองมีอะไรบ้าง ข้าวกอง
อ๋อ มารีวิวข้าวกองครับ ก่อนที่จะไปกันแล้ว มีข้าวกองก็จะมีนี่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  แต่อร่อยทุกทุกมื้อนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานมาก แฟมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ตั้งใจทำงาน เฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เต็มที่ครับ ส่วนตัวแฟมเองก็เต็มที่เหมือนกัน ขอเก็บเงินก่อน ได้เลย ทุกคนเดี๋ยวต้อง เอ้ย ยัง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 เหลืออยู่ เหลืออีกสามนาที สองก็ได้ แฟมจะตั้งใจกินเอง ถูกต้องครับ จัดตรงกับวันหยุด ด้วยนะ ได้ ได้ครับ อาจจะจัดก่อนหรือจัดหลังก็ต้องรอ ขอสามท่าที่ไม่ซ้ำกับที่เคยทำ <coughs> เมื่อวานทำท่าอะไรไปบ้างลืมไปหมดแล้วอะ ท่านี้ก็ได้ <laughs> แล้วก็ อะไรดี อันนี้ก๊อปก๊อปพี่มาร์ค นี่แล้วก็อีกท่าหนึ่ง ท่าอะไรดี เอ้ยเมื่อวานทำไปแล้วนะ เอ่อ ถ้าจะไม่รู้แหละ โอเคไม่เป็นไรเหลืออีกท่าหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้ พรุ่งนี้แพรวาส่งใจไปนะได้ครับ เดี๋ยวไว้แพรวาส่ง วันกับคาเฟ่ไปให้แฟมเลือกได้เลย ส่งมาได้เลย ทุกคนเดี๋ยวอีกหนึ่งนาที ต้องไปแล้วนะครับ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ ยังไงก็ทุกคนต้อง รอดูนะครับ ในเรื่องชื่ออะไร ในเรื่องชื่อรันครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่อง Bad Guy My Boss ด้วยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อยากให้ทุกคนลองติดตาม แล้วก็ พักผ่อนกินข้าว ฮะ ใช่ อยากให้ทุกคนพักผ่อนกินข้าวเย็น แล้วก็ นอนหลับฝันดีนะครับ คืนนี้ แล้ววันพรุ่งนี้หรือว่าวันไหน ก็นั่นแหละครับ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ดีมากขอ อะไรหน่อยครับ โอเค ทานข้าวให้อร่อยนะครับ บ๊ายบายทุกคน See you again next time.